ห้าแสนล้านบาท ห้าแสนล้านบาทเนี่ยนะ วันนี้ถ้าเราปฏิรูปได้จริง การศึกษาของเด็กๆนะลูกๆของเรานะมันฟรีได้ถึงปริญญาตรีแน่นอน เอาไหมครับ จริงไหม สิ่งเหล่านี้เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งนักการเมืองเลย เพราะว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำที่พ่อของแผ่นดินให้มานั้นเนี่ยถ้ามันถึงมือพวกเราเมื่อไหร่เราไม่ต้องสนใจนักการเมืองเลยจริงไหมครับ ไม่ต้องมาขอเงินกองทุนหมู่บ้านไม่ต้องขออะไรทั้งนั้นจากนักการเมืองเพราะพ่อของแผ่นดินให้สมบัติมาหมดแล้ว วันนี้ที่มาพูดตรงนี้ อยากพูดให้ได้ยินไปถึงฟ้า นะได้ยินไปถึงบูรพกษัตริย์ในอดีตทั้งหมดเลยนะ ทุกพระองค์เลยว่า สมบัติของแผ่นดินที่ท่านปกป้องมาให้พวกเรานั้นมันยังไม่ถึงมือ เพราะมีผู้จัดการมรดก ที่ไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของเราอันนี้ฟ้องเลยนะ ฟ้องไปให้ไกลถึงเทวดาเลย ว่าคนพวกนี้ไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน ใครทำบาปต่อประชาชนไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนผมพูดมาหลายครั้งนะ ผมพูดอย่างนี้ ผมบอกว่า ท่านข้าราชการทั้งหลายผมอยากไปเจอท่านบนสวรรค์ผมเป็นห่วงจริงๆว่าผมจะไม่ได้พบท่านนะสิ ใช่ไหม มัวแต่บริหารราชการแผ่นดินให้ธุรกิจพลังงานกำไรเอากำไรเอาบนคราบน้ำตาของพวกเรามันใช้ได้หรือ ใช่ไหมครับ คนไทยนั้นโชคดีมากเลย ได้แผ่นดินที่ดีที่สุดในโลกถูกไหม บนผืนนามีข้าวที่ดีที่สุดในโลกใต้ดินมีน้ำมันมีแก๊ส มีทองคำด้วยถูกต้อง แต่พวกเรา ก็ยังยากจนอยู่จำนวนมาก และวันนี้ที่เรามานั่งกันอยู่เนี่ยเราต้องการอะไรเราต้องการปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมครับ เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยทุกคนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขอร้องผ่านทีวีไปตรงนี้เลยว่า ข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำที่เคยบริหารแผ่นดินไปแล้ว และสร้างความเดือดร้อนให้เรากรุณาหลีกทางด่วน
เขาวางขายไม่กี่วันนี้เองค่ะแล้วก็ เมื่อกี้ก็มีเพื่อนหนูก็
เพราะประชาชนนั้น
แต่ว่าเขาเก็บ
มีสองมือสองเท้าจะปฏิรูปด้วยตนเองแล้วล่ะ
ตัวละสามร้อย
เอาไหมครับ
อันนี้ค่ะ
เอานะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
เขาเพิ่งออกแค่สอง
ลองอ่านข่าวกรอบบ่ายหรือข่าวในวันอังคารว่าเขาจะปฏิรูปว่าอย่างไรรับรองไม่มีประโยชน์ของเราสักอย่างเป็นไปได้นะ ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าพลังงานแพงดีแล้ว แพงดีแล้วดีสำหรับเขาไม่ได้ดีสำหรับเรา ต่อมาเขาจะบอกว่าอะไรสัมปทานดีแล้ว ทบทวนกันอีกทีสัมปทานน้ำมันน้ำสัมปทานขุดก๊าซขุดน้ำมันไม่ดีอย่างไรฟังดีๆนะ สัมปทานขุดก๊าซขุดน้ำมันไม่มีเขาใช้ไม่มีใครใช้เลยในอาเซียน ไม่มีใครใช้เลยเขาฉลาดกันหมดแล้ว เพราะสัมปทานคืออะไรคือการยกบ่อก๊าซบ่อน้ำมันไปให้ต่างชาติ หลังจากนั้นเขาขุดได้เขาก็เอามาขายเราในราคาตลาดโลก แล้วกระทรวงก็บอกว่าเมืองไทยไม่มีพลังงาน สรุปว่ากระทรวงพลังงานไม่ได้โกหกเพราะเขายกแหล่งพลังงานให้คนอื่นไปหมดแล้วไง เห็นไหมครับกระทรวงพลังงานไม่เคยโกหกเราเลย เพียงแต่ยกบ่อก๊าซบ่อน้ำมันไปให้คนอื่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เราใช้คำว่าสัมปทานนะครับ เท่ากับมีน้ำมันก็เหมือนไม่มีเลยสักหยดเดียว แล้วเราจะโง่ใช้สัมปทานอยู่ทำไมจริงไหมครับ เขาก็มาบอกเราว่าบ่อน้ำมันเมืองไทยเป็นกระป๋อเล็กๆกระป๋อเล็กๆเท่าลูกปิงปองเท่าลูกปิงปองนะแล้วน้ำมันจะไหลต้องจุดธูปสามดอกแล้วกราบแล้วน้ำมันจะไหลมาสามหยด ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ผมแต่งขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าเขาพูดในเวทีบางเวทีว่าเล็กมาก ผมบอกว่าเล็กมากอย่างไรก็ตามวันนี้ก๊าซและน้ำมันมูลค่าห้าแสนล้านบาท ถ้าบ่อมันเล็กจริงนะถ้าบ่อน้ำมันบ่อก๊าซมันเล็กจริงบอกเขาไม่ต้องขุดเดี๋ยวประชาชนจัดการเอง นะครับต้องบอกว่าวันนี้อาเซียนเนี่ยเขาก้าวไปสู่ระบบแบ่งปันผลผลิตหมดแล้วขุดขึ้นมาแล้วแบ่งก๊าซแบ่งน้ำมันกันเลยนะครับพอแบ่งก๊าซแบ่งน้ำมันมาหลวงเนี่ยรัฐบาลก็จะได้ก๊าซฟรีน้ำมันฟรีจำนวนมากนะพอหลวงขายก๊าซขายน้ำมันก็สามารถขายได้ในราคาที่หลวงกำหนด นะเล่าหลายครั้งแล้วว่ามาเลเซียก๊าซหุงต้มเพียงสิบเก้าบาท รัฐไม่ได้อุดหนุนเลยแต่เป็นก๊าซของประเทศเขาเอง ส่วนน้ำมันฟังดีๆน้ำมันเขาขุดขึ้นมาปั๊บขายราคาตลาดโลกก็จริงแต่เอาเงินจากทรัพยากรน่ะมาอุดหนุนราคาหน้าปั๊มทำให้น้ำมันเขาลิตรละยี่สิบบาทเท่านั้น นี่คือมาเลเซีย ของเราสัมปทานไทยขุดไปน้ำมันหายหมดเลย นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคนที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะรู้ข้อมูลแล้วนะ แต่คนทางบ้านคนที่ไม่ได้มาชุมนุมยังไม่รู้เลยอ่ะ พวกเราช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ ช่วยไปบอกคนทางบ้านหน่อยว่าเมืองไทยมีแหล่งพลังงานของตนเองแต่วันนี้จัดการกันไปมาไม่รู้กี่รัฐบาลแล้วพลังงานหายหมดเลย